วานนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีแบบออนไลน์ โดยมีวาระการประชุมเรื่องต่างๆ อาทิ การพิจารณาให้ความเห็นชอบรายชื่อครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ซึ่งเป็นรางวัลนานาชาติที่จัดขึ้นทุกๆ สอง ปีในประเทศอาเซียน และติมอร์เลสเต ประเทศละหนึ่งคน สำหรับครั้งที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ มีครูที่ได้รับการคัดเลือกจาก สิบเอ็ด ประเทศ โดยมีคุณสมบัติสำคัญคือเป็นครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์ และมีคุณูปการต่อวงการศึกษา และมีกำหนดพิธีพระราชทานรางวัลในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้ได้มีการประชุมนำเสนอโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาการเรียนรู้เด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร โครงการพูดอ่านเขียนไทย โรงเรียนในโครงการตามพระราชดำรินำร่องในพื้นที่จังหวัดน่าน และจังหวัดราชบุรี โดยการประสานของสภากาชาดไทย มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา สถาบันอุดมศึกษา หน่วยงานรัฐและเอกชน เพื่อให้ความสำคัญแก่นักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ คิดเลขไม่ได้ เพื่อสนับสนุนให้ครูในโรงเรียนสามารถสอนภาษาไทยได้ดีขึ้น
เกษตรและการแปรรูปซึ่ง เจ้าหน้าที่เราไปสอนด้วยแล้วก็
ลำดับต่อไปข้าพเจ้าขอพระราชทานพระอนุญาต ถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวัน